สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกันนัก แต่มีผลกระทบต่อชีวิตเรามากกว่าที่คิดนั่นก็คือการกำจัดขยะในสมอง เรามักจะมีความคิดต่างๆไหลผ่านเข้ามาในสมองตลอดเวลาบางทีเราก็รู้สึกว่ามันหนัก และยุ่งเหยิงจนไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนวันนี้เรามี 9 วิธีที่จะช่วยให้สมองของคุณปลอดโปร่งสดชื่น และเต็มไปด้วยพลังพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์มาดูกันเลยครับ คุณเคยรู้สึกเหมือนสมองของคุณถูกท่วมท้นไปด้วยความคิดที่ไม่มีที่สิ้นสุดไหม บางครั้งก็รู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวมันยุ่งเหยิงจนไม่รู้จะเริ่มจัดการจากตรงไหนก่อนหรือแม้แต่การตัดสินใจเล็กๆน้อยๆก็ยังยากลำบากไปหมด ถ้าคุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้มันอาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังมีขยะในสมองมากเกินไปขยะในสมองไม่ใช่แค่เรื่องของความคิดไร้ประโยชน์เท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงความเครียดความวิตกกังวลหรือข้อมูลที่ล้นเกินจนทำให้คุณรู้สึกหนักใจและติดขัดไปหมดถ้าคุณต้องการเคลียร์พื้นที่ในสมองและฟื้นฟูความสดใสให้กับชีวิต มาดูกันว่ามีวิธีอะไรบ้างที่จะช่วยกำจัดขยะเหล่านั้นออกไปและทำให้สมองของคุณกลับมาสดชื่นและพร้อมเผชิญกับโลกอีกครั้ง 1. ฝึกจดจ่อกับปัจจุบัน การจดจ่ออยู่กับปัจจุบันหรือที่เรียกว่าการมีสติเป็นวิธีที่ช่วยให้สมองของเราไม่ถูกกวนด้วยความคิดฟุ้งซ่านหรือความกังวลการมีสติหมายถึงการรับรู้สิ่งที่อยู่รอบตัวเราเช่นเสียงที่ได้ยินกลิ่นที่สัมผัสหรือความรู้สึกในร่างกายโดยไม่ตัดสินหรือวิเคราะห์สิ่งเหล่านั้น ลองนึกภาพเวลาคุณนั่งทำงานแต่กลับกังวลกับสิ่งที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้หรือคิดถึงเรื่องที่ผิดพลาดในอดีตสิ่งเหล่านี้ทำให้สมองของคุณเต็มไปด้วยขยะที่ไม่มีประโยชน์การดึงจิตใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน จึงเป็นวิธีที่ดีในการกำจัดสิ่งเหล่านั้นออกไป คุณสามารถเริ่มได้ง่ายๆโดยฝึกหายใจลึกๆและช้าๆสัก 2-3 นาทีลองสังเกตว่าลมหายใจเข้าและออกของคุณเป็นอย่างไรเมื่อความคิดฟุ้งซ่านเข้ามาแทนที่จะไล่ตามมันให้คุณดึงตัวเองกลับมาที่ลมหายใจนี่คือวิธีง่ายๆที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นอยู่กับปัจจุบัน อีกวิธีหนึ่งคือการใส่ใจกับสิ่งที่ทำในแต่ละวันเช่นเวลากินอาหาร ให้ลิ้มรสชาติและสัมผัสอาหารแทนที่จะดูโทรศัพท์ไปด้วยหรือเวลาล้างจานลองใส่ใจกับสัมผัสของน้ำ และเสียงที่เกิดขึ้นวิธีเหล่านี้จะช่วยให้คุณปลดปล่อยความเครียดและจัดระเบียบจิตใจได้ดีขึ้น เมื่อคุณฝึกจดจ่อกับปัจจุบันได้บ่อยขึ้นคุณจะพบว่าสมองของคุณโล่งสบายขึ้นความเครียดลดลงและคุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการฝึกอยู่กับตอนนี้เท่านั้นเอง 2. จดบันทึกระบายความคิด การจดบันทึกเป็นวิธีที่ช่วยจัดการกับความคิดที่วุ่นวายในสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพลองนึกถึงเวลาที่เรามีเรื่อง ให้คิดเยอะจนไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนการจดบันทึกเปรียบเสมือนการยกความคิดทั้งหมด ในสมองออกมาใส่บนกระดาษทำให้เรามองเห็นปัญหาได้ชัดเจนขึ้น คุณอาจเริ่มด้วยการเขียนสิ่งที่กังวลหรือสิ่งที่วงเวียนอยู่ในใจเช่น วันนี้ฉันกังวลเรื่องงานที่ยังไม่เสร็จ หรือฉันรู้สึกไม่ดีเพราะผิดหวังกับบางสิ่ง ไม่ต้องสนใจว่าตัวหนังสือจะสวยหรือคำที่เขียนจะสมบูรณ์แค่ไหน เพราะจุดประสงค์หลักคือการระบายความคิดออกมา เมื่อเขียนออกมาแล้วคุณอาจพบว่าสิ่งที่คุณกังวลบางอย่างไม่ได้น่ากลัวหรือซับซ้อน เท่าที่คิดจากนั้นลองจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องทำหรือคิดวิธีแก้ไขทีละขั้นตอนการจดบันทึกยังช่วยให้สมองปลอดโปร่ง และลดความสับสนในใจ เพราะคุณไม่ต้องพยายามจดจำทุกเรื่องไว้เอง อีกประโยชน์หนึ่งของการจดบันทึกคือมันช่วยให้คุณมองเห็นพัฒนาการของตัวเองเมื่อย้อนกลับไปอ่านในอนาคตคุณอาจพบว่าเรื่องที่เคยเป็นปัญหาใหญ่นั้นผ่านไปได้ง่ายกว่าที่คิดนี่เป็นกำลังใจที่ช่วยสร้างความมั่นใจให้คุณพร้อมเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆ ดังนั้นหากคุณรู้สึกว่ามีเรื่องราวในหัวมากเกินไปลองหาสมุดสักเล่มและใช้เวลาเขียนมันออกมามันจะช่วยให้สมองของคุณโล่งขึ้นและทำให้คุณมีพื้นที่สำหรับความคิดสร้างสรรค์หรือความสุขในชีวิตประจำวันได้มากขึ้น 3. ลดการบริโภคข้อมูลที่ไม่จำเป็น ในยุคที่ข้อมูลไหลเข้ามาจากทุกทิศทางทั้งโซเชียลมีเดียข่าวสาร หรือข้อความจากเพื่อนเราอาจไม่ทันสังเกตว่าข้อมูลเหล่านี้กำลังกลายเป็นขยะที่ถ่วงสมองของเราไว้ข้อมูลที่ไม่จำเป็นเหล่านี้ไม่เพียงทำให้สมองล้าแต่ยังทำให้เราสูญเสียเวลาและพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ วิธีเริ่มต้นง่ายๆคือให้คุณคัดกรองสิ่งที่รับเข้ามาเช่น หากรู้สึกว่าโซเชียลมีเดียทำให้คุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือได้รับข่าวที่ทำให้รู้สึกแย่ลองลดเวลาที่ใช้กับแพลตฟอร์มเหล่านั้น อาจเริ่มจากการตั้งเวลาเล่นในแต่ละวันหรือปิดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็น อีกสิ่งสำคัญคือการเลือกเสพข้อมูลที่มีคุณค่าเช่นฟังพอดแคสต์ที่ช่วยพัฒนาทักษะอ่านหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจหรือใช้เวลากับบทสนทนาที่มีคุณภาพสิ่งเหล่านี้ช่วยเติมพลังให้สมองแทนที่จะทำให้สมองเหนื่อยล้าจากข้อมูลที่ไม่มีประโยชน์ การลดการบริโภคข้อมูลที่ไม่จำเป็นยังหมายถึงการให้เวลากับตัวเองมากขึ้นคุณอาจใช้เวลานั้นไปทำสิ่งที่ช่วยให้จิตใจสงบเช่นเดินเล่นในสวนออกกำลังกายหรือแค่พักสายตาและฟังเสียงธรรมชาติจำไว้ว่าข้อมูลทุกอย่างที่คุณรับเข้ามาเปรียบเสมือนอาหารสำหรับสมองถ้าคุณเลือกบริโภคแต่สิ่งที่ดีและจำเป็นสมองของคุณก็จะทำงานได้ดีขึ้นแต่ถ้าเต็มไปด้วยข้อมูลขยะก็จะเกิดความเครียดและเสียเวลาในชีวิตไปโดยใช่เหตุดังนั้นเลือกสิ่งที่คุณเสพอย่างฉลาดแล้วสมองของคุณจะขอบคุณคุณ 4. จัดระเบียบชีวิตประจำวัน ชีวิตที่ยุ่งเหยิงและไม่เป็นระเบียบอาจกลายเป็นแหล่งสร้างขยะในสมอง โดยไม่รู้ตัวเพราะเมื่อเราปล่อยให้สิ่งต่างๆอยู่ในสภาพวุ่นวายไม่ว่าจะเป็นงานที่คั่งค้างโต๊ะทำงานที่รกหรือกิจวัตรประจำวันที่ไม่ชัดเจนสมองของเราจะถูกกดดันและรู้สึกหนักหน่วงโดยไม่จำเป็น การจัดระเบียบชีวิตประจำวันเริ่มต้นได้จากการจัดสิ่งเล็กๆรอบตัวเช่น จัดโต๊ะทำงานให้โล่งสะอาดเก็บของให้เข้าที่สิ่งเหล่านี้ช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น และช่วยลดความฟุ้งซ่านในจิตใจ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการวางแผนงานในแต่ละวันลองใช้เวลา 5-10 นาที ในตอนเช้า หรือก่อนนอนเพื่อเขียนลิสต์สิ่งที่ต้องทำในวันถัดไปการทำเช่นนี้ช่วยให้สมองของคุณไม่ต้องจำทุกอย่างไว้เอง และช่วยให้คุณจัดการเวลาได้ดีขึ้น นอกจากนี้การกำหนดช่วงเวลาสำหรับงานสำคัญและพักผ่อนอย่างสมดุลก็เป็นส่วนหนึ่งของการจัดระเบียบลองตั้งเป้าหมายว่าเวลาทำงานคุณจะโฟกัสเต็มที่และเมื่อถึงเวลาพักผ่อน คุณจะไม่หยิบโทรศัพท์มาดูอีเมล หรือข่าวสารสิ่งนี้ช่วยลดความเครียดและเพิ่มสมาธิในแต่ละช่วงเวลา เมื่อคุณจัดระเบียบชีวิตได้ดีขึ้น คุณจะรู้สึกว่าสมองมีพื้นที่ว่างมากขึ้น ความคิดสร้างสรรค์ก็จะเกิดขึ้นง่ายขึ้น และคุณจะพร้อมเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ได้อย่างมั่นใจทุกอย่างเริ่มต้นจากการจัดระเบียบสิ่งเล็กๆ ให้เป็นนิสัยแล้วชีวิตของคุณจะง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด 5. ปลดปล่อยความรู้สึกเชิงลบ ความรู้สึกเชิงลบเช่นความโกรธความเสียใจ หรือความผิดหวังมักทำให้สมองของเราหนักอึ้งและหมดพลังงาน โดยเฉพาะเมื่อเรายึดติดกับมันนานเกินไปสิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือน ขยะทางอารมณ์ ที่ขัดขวางไม่ให้เราก้าวไปข้างหน้าการปลดปล่อยความรู้สึกเชิงลบจึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อทำให้สมองและจิตใจโล่งขึ้น เริ่มต้นด้วยการยอมรับความรู้สึกนั้นแทนที่จะพยายามปฏิเสธ หรือเก็บกดมันไว้เช่น หากคุณรู้สึกโกรธลองบอกกับตัวเองว่า ฉันโกรธแต่เดี๋ยวมันจะผ่านไป การรับรู้ว่าความรู้สึกนี้เป็นเรื่องปกติและชั่วคราว ช่วยลดแรงกดดันในจิตใจ อีกวิธีคือการหาทางระบาย เช่นเขียนความรู้สึกลงในกระดาษออกกำลังกาย หรือพูดคุยกับคนที่คุณไว้ใจการระบายความรู้สึกช่วยให้คุณปลดปล่อยสิ่งที่อัดอั้นในใจ และทำให้คุณมองสถานการณ์นั้นในมุมที่สงบขึ้น นอกจากนี้ลองฝึกให้อภัยตัวเองและคนอื่นความโกรธ หรือความแค้นที่เก็บไว้เหมือนการแบกก้อนหินที่หนักขึ้น เรื่อยๆ การให้อภัยไม่ได้หมายถึงการยอมรับสิ่งที่ผิดแต่คือการปล่อยตัวเอง ให้เป็นอิสระจากความรู้สึกนั้น เมื่อคุณปลดปล่อยความรู้สึกเชิงลบได้คุณจะรู้สึกเบาสบาย และมีสมาธิมากขึ้น พร้อมที่จะมุ่งสู่เป้าหมาย และสิ่งที่สำคัญในชีวิตอย่าลืมว่าความสุขในปัจจุบันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณปล่อยวางสิ่งที่ทำร้ายจิตใจในอดีต 6. การฝึกคิดบวกและมองโลกในแง่ดีคือการพยายามมองสิ่งต่างๆ ในมุมที่สร้างสรรค์ และเป็นประโยชน์แม้ว่าสถานการณ์จะไม่เป็นอย่างที่คาดหวังการฝึกคิดบวกช่วยให้เราไม่จมอยู่กับความคิดลบหรือความเครียดที่เกิดขึ้นการหาจุดดีในทุกสถานการณ์หรือการมองหาบทเรียนจากความล้มเหลวจะช่วยให้สมองไม่จมอยู่กับความกังวลเกินไป นอกจากนี้ยังช่วยให้เรารู้สึกมีพลังบวกและสามารถรับมือกับปัญหาในชีวิตได้ดีขึ้น การฝึกคิดบวก ยังเป็นการปรับทัศนคติที่ทำให้เราเห็นคุณค่าของตัวเอง และสิ่งดีๆที่มีอยู่รอบตัวแม้ว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคมากมาย 7. การใช้เวลากับสิ่งที่รักเป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพในการลดความเครียด และเติมพลังให้กับชีวิตการทำกิจกรรมที่ทำให้เรามีความสุขเช่น การทำงานอดิเรกที่ชอบการใช้เวลากับคนที่เรารัก หรือการทำสิ่งที่เรามีความหลงใหลจะช่วยให้สมองได้รับการฟื้นฟู และมีความสุขมากขึ้น การมีช่วงเวลาที่ได้ทำสิ่งที่รักยังช่วยให้เราลืมความเครียดจากชีวิตประจำวัน และสามารถกลับมาพร้อมกับพลังงานบวก และความคิดที่สดใสมากขึ้น นอกจากนี้การทำสิ่งที่รักยังช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างตัวเราและผู้อื่น ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการเสริมสร้างสุขภาพจิตที่ดี 8. การพักผ่อนให้เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้สมองและร่างกายฟื้นฟูจากความเครียดและความเหนื่อยล้าการนอนหลับที่มีคุณภาพสามารถช่วยกระตุ้นกระบวนการฟื้นฟูเซลล์ ในสมองและร่างกายทำให้ความจำและสมาธิดีขึ้น รวมทั้งช่วยในการปรับสภาพอารมณ์ และลดความวิตกกังวลได้ดีขึ้น นอกจากนี้การพักผ่อนยังช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเช่นระบบภูมิคุ้มกัน ระบบประสาท และระบบการย่อยอาหารเมื่อร่างกายได้พักผ่อนอย่างเพียงพอจะช่วยให้เรามีพลังงานในการเผชิญกับปัญหาในวันถัดไปและสามารถตัดสินใจได้ดีกว่าเดิม 9. การขอโทษและให้อภัยตัวเองเป็นการปลดปล่อยความรู้สึกผิด หรือความเครียดที่สะสม จากความผิดพลาดในอดีต การยอมรับว่าเราไม่สมบูรณ์แบบและยินดีที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด ช่วยให้เราหลุดพ้นจากการติดอยู่กับความคิดลบการขอโทษตัวเองทำให้เรามีความกรุณาต่อตัวเอง และไม่ตัดสินตัวเองอย่างรุนแรงเกินไป เมื่อเราให้อภัยตัวเองได้เราก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ โดยไม่ถูกจำกัด จากความรู้สึกผิด หรือความรู้สึกไม่ดีที่เกิดจากการกระทำในอดีต สิ่งนี้ช่วยให้สมองปลอดโปร่ง และมีพื้นที่ในการเติบโตและพัฒนาไปข้างหน้าอย่างเต็มที่ การกำจัดขยะออกจากสมองคือการลดความคิดลบความเครียดและข้อมูลที่ไม่จำเป็นเพื่อให้สมองมีความชัดเจน และมีพื้นที่สำหรับความคิดสร้างสรรค์ และพลังบวกการฝึกจดจ่อกับปัจจุบัน Mindfulness ช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความฟุ้งซ่าน การจดบันทึกความคิดช่วยระบายอารมณ์ และลดความวิตกกังวล การลดการบริโภคข้อมูลที่ไม่จำเป็นช่วยให้สมองไม่ถูกท่วมท้น ส่วนการจัดระเบียบชีวิตประจำวันการออกกำลังกาย และการพักผ่อนเพียงพอช่วยให้ร่างกายและจิตใจฟื้นฟู และพร้อมรับมือกับความท้าทายการคิดบวก และการมองโลกในแง่ดีช่วยเสริมสร้างทัศนคติที่ดีและ ส่งเสริมการเติบโตทั้งทางจิตใจและอารมณ์การใช้เวลากับสิ่งที่รัก และการเปลี่ยนแวดล้อมที่อยู่ประจำสามารถเพิ่มพลังงานบวก ให้กับชีวิตการขอโทษ และให้อภัยตัวเองช่วยให้ปลดปล่อยจากความผิดพลาดในอดีต และเริ่มต้นใหม่อย่างสดใส เมื่อเราปฏิบัติตามแนวทางเหล่านี้จะช่วยให้สมองปลอดโปร่ง และพร้อมที่จะเติบโตและพัฒนาอย่างเต็มที่